โอ้ ได้เวลาตื่น ได้เวลาตื่นไปทำงานแล้ว ไม่อยากตื่นเลย House ตอนนี้2 ทุ่มแล้ว นกก็กำลังเข้ารัง เสียง วันนี้พระอาทิตย์ตก3 ทุ่มครึ่งนะ นั่นพระอาทิตย์ อ้าวเสียงอะไรคะ เสียงอะไรคะ อะไรคะ ไปไหนมา จ้า ไปไหนมาคะฮบ ฮบ ฮบฮบฮบ เออ เก่งจังเลย เก่งจังเลยลูกแม่ แม่จะไปทำงานแล้ว ไหนเสียงรถ เสียงรถ เสียงรถ เสียงรถมาก็หมอบเลยนะ <laughs> ไม่ได้อยู่ติข้างทางในทาง <laughs> อยู่บนบ้านลูกไม่ต้องหมอบ เดี๋ยวแม่ไปทำงานนะคะ ทำงานนะคะ หาเงินซื้อขนมให้กินเนาะ ใช่ไหมคะ วันนี้สามีทำลาซอง น่ากินจังเลยอ่ะ ใส่ชีสเยอะๆนะ วันนี้จะเอาแอปเปิลไปกินที่ทำงานนะคะ แล้วก็มีเกลือพริกป่นนะคะ น้ำตาลอยู่นี่ ใส่สักหน่อยนึงเนาะ โอ้ยร่วงเลย ใส่เกลือ นิดเดียวพอ น้ำตาล โอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ด น่ากินไหมคะ เปรี้ยวเลย โอ้สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาเปียพาเพลินนะคะ คงจะได้ใช้ชื่อนี้แล้วจ้ะ เพราะว่าอีกไม่กี่วันก็จะเปลี่ยนแล้วจ้ะ เพราะว่าชื่อ I am Free มันแปลกๆเนาะจ้ะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม แล้วก็กดซับเนาะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่ายังไม่ลืมกันเนาะจ้ะ มาบอกว่าช่องเก่ามีปัญหาค่ะ มีปัญหาไม่ยังมาก เพราะว่าได้รับข้อความจาก ระบบของเขาเนาะบอกว่าช่องของคุณไม่สามารถที่จะสร้างรายได้อะไรได้เลย แล้วก็ การเราทำคลิปเหมือนมันจะเหมือนเขาไม่ดันเราไม่ให้ใครเห็น ทั่วไปอะนะจ๊ะก็เลย รู้สึกว่า เดี๋ยวเราก็ลงไม่ได้หลายคลิปเท่าไรถึงคนจะตามเยอะแต่ว่า เรื่องของการทำ YouTube เนาะ บางช่องเขาคนตามไม่เยอะแต่ว่าเหมือนเขาดันแบบว่าให้โลกภายนอกได้เห็นเยอะของเราเนี่ย คนตามเยอะแต่ว่าเหมือนเราลงคลิปที คือ sub เราเยอะแต่คนตามนี่ น้อยมากเลยเหมือนเขาไม่ดันเหมือนเขาไม่เปิดช่อง ให้ทั่วไปได้เห็นเนาะจ้ะ ก็เลย ตัดสินใจปิดช่องเก่าจ้ะมาเปิดทำจากศูนย์ใหม่หมดเลยเปิดช่องใหม่เลยจ้ะ ก็ ถ้าว่ายังไงก็จะเล่นไปเรื่อยๆแล้วจะพยายามทำคลิปออกมา แบบไม่มีเพลงแล้วก็ ทำตามกฎเขาแล้วก็ไม่ฝืนกฎ ที่เขา ทำให้มาเนาะจ้ะ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วจ้ะทำไปเรื่อยๆคลิปสั้นคลิปยาวก็ทำไปเนาะจ้ะ ทำไมได้เอา music
No.
ให้ for 3 minuter ค่ะก็ ฝากติดตามช่องภาเปียพาเพลินด้วยนะคะเดี๋ยวจะมี คลิปเรื่อยๆ ไปให้กำลังใจกันเรื่อยๆน้องเบลล่ามานั่งอ่อนอีกแล้ว กินข้าวอิ่มแล้วเหรอลูก ค่ะก็ฝากช่องภาเปียพาเพลินกับน้องเบลล่าด้วยนะคะ น้องเบลล่าก็ออกคลิปเรื่อยๆเนาะจ้ะนางชอบกล้องจ้ะชอบออกกล้อง <laughs> ค่ะก็ยังไงก็ฝากช่องเล็กๆน้อยๆจากประเทศ Norway ด้วยนะคะ เดี๋ยวดื่มกาแฟแล้วจะเตรียมตัวไป ทำงานจ้ะ ช่วงนี้ก็ดูคลิปอะไรไปเรื่อยๆก็เนาะจ้ะเพราะว่าก็ ที่ทำคลิปเรียนแล้วมาเห็น ป่าเห็นอะไรยังไม่เขียวนะคะเพราะว่ายังอากาศยังหนาวอยู่เนาะจ้ะ ค่ะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะขอให้เจริญเจริญนะคะ บ๊ายบาย Good night Good night.